ครับผมหลังจากฉีดฮอร์โมนแล้วก็ ยากันแมลงได้2มื้อนะครับเนาะ ผมก็ เข้ามา อัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกนะครับว่ามัน ความแตกต่างไปถึงไหนนะครับ ฝนมันตกดูนะครับน้ำมันขังสองร่องข้างนะครับ ก็เลยได้ไถนะครับ ไถไว้แน่ปกติมันจะโตนเครือออกก่อน เริ่มจะออกเครือกว่านี้นะครับคือมันอุ้มใหญ่กว่านี้จึงจะไถนะครับ ผมก็เลยได้ไถก่อนนี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเอาไว้ดนน้ำมันขังดูฝนตกบ่เซาน้ำมันขังข้างผา หม้องใดที่มันคูบ่สูงมันจะเฮ็ดให้มัน เหลือง นานปรับสภาพได้นะครับ ผมก็เลยไถ ด่วนเลยนะครับผมเพราะว่าพายุมันเข้านะครับ ก็คือมื้อนี้ฟ้าก็แฮ่งครึ้มแฮ่งหยังอยู่ตลอดนะครับนี่คือการแก้ไขเราอย่าไปประหยัดนะครับเรื่องการไถพรวนดินนะครับ แล้วถ้ามันผ่านไปอีกก่อนมันจะล้มเถานะครับผมก็จะได้ไถกลบอีกรอบนะครับคือจะเป็นไถหลายเทื่อแน่ แต่ว่าของเฮามันก็บ่เสียหายนะครับ ผมสิพาย่างเบิ่งมื้อฉีดยาไปแล้ว แมลงก็เข้ามา ตอมบ่ได้นะครับ โอ้ย่างยากครับผม เหยียบคูเลยล่ะบ่ได้เสียหายหยังดอกครับ <laughs> ถอดรองเท้าวะ ถอดรองเท้ายางเอาเนาะครับเนาะ ถอดเกิบถอดเกิบ นี่ครับเห็นบ่เริ่มจะแตกแขนงกันนะครับ แขนงนี่เขาจะบ่เอานะครับ ฟังทางนี้ก็บ่เอานะครับ จะจงไว้แต่แขนงแม่เพิ่นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้แต่งให้เบิ่งเนาะครับรอบนี้ เขาไถขึ้นแล้วนะครับผม ตัวที่จะเฮ็ดให้มันโตไวเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ ถ้าว่าง แต่ว่าบ่ว่างก็ต้องเฮ็ดแหละครับผม นี่ครับดินถมขึ้นมา คราวเดียวนะครับ จะเขียวเปลี่ยนขึ้นเลย ต่างจากมือฉีดยาแค่มือนี้มือที่3นะครับ เบิ่งสังเกตใบนะครับ ใบจะใหญ่จะหยังขึ้นมาเลย แขนงก็เริ่มจะเห็นชัดเจนออกมานะครับ นี่คือการแก้ไขนะครับผม น้ำมันขังมันจะเปลี่ยนจากหม่องขังไปขังอยู่กลางร่องนะครับ มันจะมาขังอยู่พี้นะครับ นี่ครับ น้ำจะมาจั่งซี้ นี่ปกติ ขอบนี่มันก็จะน้ำสิขังอยู่ข้างนะครับ มันจะเหลือง นี่คือเฮาแก้ไขครับ น้ำมันจะหยับออกมาพี้ครับบาด มันจะเฮ็ดให้แถวนี้มันเด็ดน้ำ ต้นมันก็จะงาม ปรับสภาพได้นะครับ นี่คือถือว่าผ่านแล้วนะครับผม นี่ครับ คือเฮาเฮ็ดท่อวางระบบไว้ก็ให้มันได้สามารถถอดได้ เสียบใหม่ได้ ให้มันง่ายนะครับผม บ่แม่นว่าวางท่อถาวรแล้วก็ว่าแก้ไขบ่ได้ ถอดบ่ได้ คร้านถอดท่อ บ่ถอดได้บ่เสีย บ่ไถได้บ่เสีย มันก็เฮ็ดให้มีปัญหานะครับผม ถ้าบ่เฮ็ดตามที่ผมบอก หรือว่าปัญหาหลายในการแก้ไข ก็เป็นการบ่อยากเฮ็ด บ่อยากแก้ไข มันก็จะบ่ได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ นี่นะครับ หลายคนสงสัยว่าหม่องที่มันขี้ไก่หลายๆน่ะ มันจะตายบ่ ว่าซั่น ใส่ขี้ไก่หลายบ่ เบิ่งขี้ไก่ครับ เบิ่งครับ นี่คือแถวขี้ไก่ใบมันจะลักษณะจั่งซี้เลยนะครับ มันจะงามกว่าหมู่นะครับ บ่ต้องแพงขี้ไก่ แพงปุ๋ยนะครับ เฮ็ด ผมถ่ายคลองเก่าให้เบิ่งนะครับ ความแตกต่างมันไปไล่คลิปก่อนนะครับ ห่างกันแค่ 3 มื้อ นี่ที่ผมบอกว่าตายต้นหนึ่งบ่เป็นหยังครับ ส่ำนี้บ่เป็นหยัง เว้นมาเลยจั่งซี้ บ่ห่างนะครับ ส่ำนี้ ห่างกันแค่ 1 เมตรหน่อยๆ เมตร 10 เมตร 20 นี่ถือว่าบ่ห่างนะครับ ถ้าผู้เฮ็ดเก่งๆ เพิ่นจะเอาประมาณนี้เลยแหละครับ นี่ครับ คืออัปเดตคลองเก่านะครับ เห็นบ่นี่ครับ คือน้ำมันแช่ใกล้ผ้า ผมไถมันก็สิเฮ็ดให้ระบายน้ำมาพี้ เพราะว่าดินมาถมพวกนี้เนาะครับเนาะ นี่คือจั่งซี้ครับ เห็นบ่ น้ำมันนอง มันก็เฮ็ดให้มันแฉะครับ แล้วก็แก้ไขออก เหยียบให้น้ำมันไหลออกนะครับ ชัดเจนยังครับว่าการคลุมผ้ามันดีแนวใด กับบ่คลุมมันแตกต่างกันจั่งใดนะครับ นี่คือคลองเดียวนี่แหละครับ คลองที่ถ่ายรอบก่อนนี่ เบิ่งความแตกต่าง เบิ่งใบเพิ่น แต่ว่าถ้าฝนถิ่มช่วงจักอาทิตย์หนึ่งนี่ เข้ามาอีกผมบอกเลยนะครับว่าตกใจเลยนะ มีตายปกตินะครับ แต่ว่าอย่าสามนะครับ คลองนี่เสียหายอยู่สามต้นนะครับ เห็นบ่ครับ นี่น้ำแช่เลยนี่ครับ ก็เป่งออก เพิ่นไหลไปข้างนอกพุ้น มันต้องขยันแก้ไขนะครับผม ถ้าบ่คลุมผ้าผมบอกเลยว่าได้ไถปลูกใหม่ครับ ถ้าคลิปที่ผมลงให้นะครับผม มันมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ คิดว่าโอเค ฟังแล้วมันนำไปใช้ได้ แก้ไขได้ก็ ซอยฝากแชร์ผมนะครับผม แชร์ให้สวนผู้อื่นได้รับรู้นำแล้วก็ ให้ผม ได้เป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผม เห็นมันบ่อันนี้เขาก็แก้ไขไปนำครับผม นี่ครับคือเขาอันนี้น้ำออก เบื้องต้นนะครับต้นสุดท้ายเดี๋ยวผมสิ อันนี้ให้เบิ่งใหม่ดอกครับถ่ายให้เบิ่งใหม่ ว่ามันจะแก้ไขได้บ่นี่หลังจากผมถมดินแนวนี้ได้มีต้นไว้บ่ต้องย้านนะครับว่ามันจะ นี่ครับก็เปล่งน้ำออก มีต้นไว้นี่บ่ต้องย้านว่ามัน เหลืองมันหยังจะดูแลยากบ่ต้องห่วงนะครับบ่ใช่ปัญหา ครับก็คือระบายน้ำออกแนวนี้ละ มีตายมีหยังปกติครับเพราะว่ามันหนาฝนเฮ็ดลำบาก แต่ว่าเรื่องราคามันก็จะดีกว่าหมู่แน่ครับ แบบนี้คือจะพลาดหลายอยู่ครับตอนนี้ถือว่า ตายหลายครับของ ตายสี่ เดี๋ยวหม่องใดที่มันทีหรือว่า มันสามารถ ย้ายมาใส่ได้ก็คือต้องเอามาใส่นะครับ เสียดายพื้นที่ตัวนี้ ถิ่มไปสี่คลอง ถ้ามีอีก2ต้นก็แฮ่งจะไข่นะครับ ผ่านครับซ้ำนี่ถือว่าผ่านครับ 80% สบายแล้วครับ ก็รอแต่ฉีดยาป้องกันหรือว่า ดูแลขั้นต่อไปนะครับ นี่ครับเห็นบ่ต้นมันหักแนวนี่มันบ่ตายเด้อครับ ผมสิบอกว่าเฮ็ดแนวใด เอาดินมาถมไว้ เดี๋ยวหากมันสิออกมาข้างนี่แหละครับ สบายครับนี่บ่ตาย บ่ต้องตกใจนะครับ ผมนั่นแฮ่งบ่ค่อยได้เข้ามาสวน ซ้ำจะมีเวลานะครับผมมีแต่ ปลูกทิ้งไว้ก็ปล่อยตาม มีจักสิว่าจั่งใดล่ะครับตามธรรมชาติหรือว่าจั่งซี้มันก็บ่ธรรมชาติครับก็ได้มาดูแลแหน่อยู่จั่งซั้นนะ คือความเข้าใจเฮาสูงมันก็จะเฮ็ดง่ายครับ ความเข้าใจบ่หลายมันก็เฮ็ดยากคือว่าล่ะครับผม คนเฮามันก็ความเข้าใจบ่คือกันครับ แต่ว่าความขยันซ่อยได้นะครับผม ถึงจะบ่เข้าใจเฮาขยัน ขยันหลายๆอย่างนะครับ ขยันแก้ไข ขยันถาม หาประสบการณ์ นี่ครับคือการแก้ไข โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปใหม่จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ครับ สวัสดีครับ